ตำนานเซียนปีศาจสะท้านภพหมัวเทียนจี บทที่ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบเจ็ด หุ่นเชิด เมื่อได้ยินดังนั้นโอหยางหมิงก็มีสีหน้าตกใจเล็กน้อย พลางสำรวจมองเจ้าเชียนอิงขึ้นลงก่อนระเบิดเสียงหัวเราะออกมา ที่แท้เป็นเทพธิดาเจ้านี่เอง วิชาปลอมแปลงรูปลักษณ์ของท่านช่างยอดเยี่ยมสมบูรณ์แบบจริงๆ ข้าไม่สามารถมองเห็นจุดอ่อนข้อบกพร่องได้แม้แต่น้อย ช่างน่าประทับใจอย่างยิ่งจริงๆ สหายนักพรตท่านชมเชยเกินไปแล้ว เจ้าเชียนอิงกล่าวพร้อมกับยิ้มรับอย่างไม่สะทกสะท้าน หลิ่วหมิงเหลือบมองคนทั้งสองแวบหนึ่ง จากนั้นก็ทิ้งตัวลงสู่พื้นดินอย่างรวดเร็ว พลางดีดนิ้วคราหนึ่งดาบแก่นปีศาจเขียวก็พุ่งออกไปตัดศีรษะศพปีศาจทั้งสี่ทีละตน เป็นไปตามที่หลิ่วหมิงคาดคิดไว้ นอกจากมุกศพปีศาจขนาดเท่าไข่ไก่เม็ดหนึ่งที่พบในศีรษะของศพปีศาจวานรขนทองแล้ว ในกะโหลกศีรษะของศพปีศาจอีกสามตนกลับไม่พบสิ่งใดแม้แต่น้อย หลิ่วหมิงสันนิษฐานว่า เมื่อศพปีศาจมีอายุถึงระยะเวลาหนึ่งแล้ว ภายในร่างก็จะสร้างมุกศพปีศาจขึ้นมา หลิ่วหมิงเก็บมุกศพปีศาจเข้าไปและบินกลับมาอย่างรวดเร็ว โอหยางหมิงและเจ้าเชียนอิงมองเห็นการกระทำของหลิ่วหมิงอยู่ในสายตา ดวงตางดงามของเจ้าเชียนอิงเปล่งประกายวาบขึ้นแต่ไม่ได้เอ่ยอันใดออกมา ทว่าโอหยางหมิงกลับมีสีหน้าประหลาดใจเล็กน้อยและเอ่ยถามขึ้นอย่างค่อนข้างประหลาดใจ คิดไม่ถึงว่าภายในร่างศพปีศาจถึงกับมีสิ่งนี้อยู่ด้วย ดูไปแล้วมีความคล้ายคลึงกับแก่นปราณภายในร่างของสัตว์ปีศาจแต่ภายในกลับเต็มไปด้วยปราณศพ พี่หลิวต้องการสิ่งนี้ไปทำอันใดหรือ มุกศพปีศาจนี้ไม่มีประโยชน์สำหรับข้าแต่มีประโยชน์กับสหายคนหนึ่งของข้า หลิวหมิงตอบกลับไปอย่างไม่ใส่ใจโดยไม่อธิบายอันใดมากนัก ที่แท้เป็นเช่นนี้ เมื่อโอหยางหมิงเห็นว่าหลิวหมิงมีท่าทีเหมือนไม่ค่อยอยากกล่าวอันใดมากนัก ก็ไม่ได้สอบถามอันใดต่อไปอีก จริงสิพี่โอหยาง สถานที่เช่นห้วงเหวด้านในนี้ดีร้ายยากคาดเดา เบื้องหน้าไม่รู้ว่ามีอันตรายอีกมากน้อยเท่าใด มิสู้พวกเราเดินทางไปด้วยกันดีหรือไม่ หลิวหมิงกล่าวเปลี่ยนเรื่องสนทนา การที่หลิวหมิงและเจ้าเชียนอิงมาที่นี่ก็เพราะเหตุผลนี้ อันตรายภายในห้วงเหวด้านในนั้นเกินกว่าที่หลิวหมิงคาดคิดไว้อย่างใหญ่หลวง ยังไม่ทันได้เห็นเงาของเจดีย์ห้วงเหวปีศาจพวกตนก็เผชิญอันตรายร้ายแรงถึงชีวิตมาหลายครั้งแล้ว แม้ว่าเจ้าเชียนอิงมีสมบัติวิเศษมากมายติดตัว แต่ถึงอย่างไรระดับการบำเพ็ญเพียรของนางก็ไม่สูง เมื่อเผชิญอันตรายจึงไม่สามารถช่วยเหลือหลิวหมิงได้มากนัก แต่ความแข็งแกร่งของโอหยางหมิงนั้นกลับยอดเยี่ยมอย่างยิ่ง นับเป็นผู้ช่วยอันยอดเยี่ยมคนหนึ่ง ข้าเองก็กำลังคิดเช่นเดียวกัน แน่นอนว่าโอหยางหมิงย่อมไม่ขัดข้องและตอบรับด้วยความยินดี เจ้าเชียนอิงที่อยู่ด้านข้างราวกับคาดเดาความคิดของหลิวหมิงได้จึงไม่ได้เอ่ยอันใดออกมา เมื่อเห็นโอหยางหมิงตอบตกลงหลิวหมิงก็มีสีหน้ายินดีเช่นกัน ในเวลาต่อมาคนทั้งสามไม่ได้รั้งอยู่ที่นี่นานนัก หลังจากหารือกันอีกครู่หนึ่ง ก็รีบออกจากที่นั้นและบินเข้าไปในส่วนลึกของสุสานอย่างรวดเร็ว หลังจากคนทั้งสามจากไปแล้ว ด้านหลังซากปรักหักพังแห่งหนึ่งที่อยู่ไม่ไกลก็มีระลอกคลื่นปรากฏขึ้นในความว่างเปล่า ร่างสีทองร่างหนึ่งค่อยๆปรากฏออกมา ที่แท้ก็คือหุ่นเชิดสีทองที่เคยอยู่ข้างกายสตรีหน้าเย็นชาผู้นั้น ในขณะนี้ดวงตาสุกใสแวววาวของมันกำลังจ้องมองไปยังทิศทางที่พวกหลิ่วหมิงจากไป ด้วยท่าทีราวกับกำลังครุ่นคิดอันใดอยู่ หลังจากนั้นครู่ใหญ่หุ่นเชิดสีทองก็ยกมือขึ้น แสงสีเขียวสว่างวาบขึ้นบนมือ หัวกะโหลกสีเขียวหัวหนึ่งปรากฏขึ้นมา บนหัวกะโหลกนี้เต็มไปด้วยลวดลายวิญญาณ เห็นได้ชัดว่าเป็นอาวุธเวทชิ้นหนึ่ง หุ่นเชิดสีทองอ้าปากพ่นลำแสงสีทองสายหนึ่งพุ่งเข้าใส่หัวกะโหลกสีเขียวอย่างรวดเร็ว ดวงตาของหัวกะโหลกที่เดิมทีกลวงโบพลันเปล่งประกายแสงสีเขียวขึ้นมาทันที มันพลันอ้าปากปล่อยพลังดึงดูดขุมหนึ่งออกไป หมอกสีแดงรอบข้างต่างถูกดูดเข้าไปในปากของหัวกะโหลก หลังจากนั้นครู่หนึ่งก็ควบแน่นกลายเป็นวงเวทสีแดงอ่อนวงหนึ่ง จินหลวนเจ้าเรียกข้ามีเรื่องอันใด หรือโอหยางหมิงมีปัญหาเกิดขึ้น ซุ้มเสียงของสตรีหน้าเย็นชาดังออกมาจากวงเวท นายท่านคือเรื่องเป็นเช่นนี้ หุ่นเชิดสีทองรีบบอกเล่าเหตุการณ์ที่เพิ่งเกิดขึ้นออกมาเที่ยวหนึ่ง อ๋อ ที่แท้เป็นหลิ่วหมิงอีกแล้ว ซุ้มเสียงของสตรีหน้าเย็นชาในวงเวทหยุดชะงักไปราวกับพึมพำกับตัวเอง คนทั้งสามได้จากไปแล้วกำลังมุ่งหน้าไปยังด้านในสุสาน ไม่รู้ว่ายังต้องให้ข้าน้อยติดตามต่อไปหรือไม่ หุ่นเชิดสีทองรออยู่ครู่หนึ่งเมื่อเห็นว่าสตรีหน้าเย็นชายังคงเงียบงันจึงเอ่ยถามขึ้น ไม่ต้องแล้ว ในเมื่อมีหลิ่วหมิงร่วมเดินทางไปด้วย ความปลอดภัยของโอหยางหมิงน่าจะไม่มีปัญหาอันใดแล้ว เจ้ากลับมาก่อนเถอะข้ามีเรื่องให้เจ้าทำที่นี่ สตรีหน้าเย็นชากล่าวด้วยน้ำเสียงราบเรียบมาจากในวงเวท คำพูดของนางเพิ่งสิ้นสุด สองตาของหัวกะโหลกสีเขียวในมือของหุ่นเชิดสีทองก็เปล่งประกายแสงสีเขียวสว่างวาบขึ้น และแตกกระจายเสียงดังปัง วงเวทสีแดงขยายใหญ่ขึ้นกว่าเดิมและห่อหุ้มหุ่นเชิดสีทองไว้ วงเวทสว่างวาบขึ้น ร่างของหุ่นเชิดสีทองพลันหายไปอย่างไร้ร่องรอย ร่างของหุ่นเชิดสีทองปรากฏขึ้นอย่างพร่ามัว ครู่ต่อมาร่างของมันก็ปรากฏขึ้นบนสิ่งปลูกสร้างที่ดูคล้ายกับแท่นบูชาแห่งหนึ่ง บนแท่นบูชานั้น สตรีหน้าเย็นชาและหุ่นเชิดสีดำล้วนอยู่ที่นี่ ขณะนี้หุ่นเชิดสีดำกำลังนั่งขัดสมาธิอยู่บนแท่นบูชา บนร่างของมันเปล่งประกายแสงสีดำหนาแน่นออกมา เหนือศีรษะของมันมีลูกตายักษ์ที่เต็มไปด้วยเส้นโลหิตลูกหนึ่งลอยอยู่ และเปล่งประกายแสงเรียวบางคล้ายเส้นผมออกมามากมาย ก่อนจะเลือนหายไปในความว่างเปล่าโดยรอบอย่างไร้ร่องรอย สตรีหน้าเย็นชายืนอยู่ด้านข้างอย่างสงบ แววตาของนางเปล่งประกายแวววาวเล็กน้อยขณะมองไปยังทิศทางหนึ่งของแท่นบูชา พื้นดินใต้แท่นบูชาเป็นสีดำสนิทและยังคงอยู่ในบริเวณรอบนอกของสุสาน รอบบริเวณเต็มไปด้วยหมอกสีแดงหนาแน่น ทว่าห่างจากแท่นบูชาไปร้อยจ้าง กลับมีผืนดินสีน้ำตาลปรากฏขึ้นมาขวางกั้นสายหมอกสีแดงของสุสานไว้อีกฝั่งหนึ่ง ราวกับเป็นกำแพงไร้รูปก็ไม่ปาน นายท่าน หุ่นเชิดสีทองเดินมาถึงข้างกายของสตรีหน้าเย็นชาและโค้งคำนับคราหนึ่ง ช่วงนี้ให้เจ้าไปลอบคุ้มครองโอหยางหมิงผู้นั้นลำบากเจ้าแล้ว สตรีหน้าเย็นชาหมุนร่างกลับมากล่าวกับหุ่นเชิดสีทอง นายท่านกล่าวหนักเกินไปแล้ว นี่เป็นสิ่งที่ข้าพึงกระทำอยู่แล้ว หุ่นเชิดสีทองรีบกล่าวออกมา นายท่าน ทันใดนั้นหุ่นเชิดสีดำพลันหยุดร่ายเวทและลุกขึ้นยืน สถานการณ์เป็นอย่างไรบ้าง สตรีหน้าเย็นชาพลันหมุนร่างกลับมาเอ่ยถามห้วนห้วน เรียนนายท่าน ข้าตรวจสอบสถานการณ์โดยรวมทั้งหมดแล้ว ขณะนี้ภายในสุสานปีศาจโบราณนอกจากพวกเราแล้ว ยังมีอีกสี่กลุ่มได้แก่กลุ่มพันธมิตรของตระกูลหลิวและตระกูลคงเสียง กลุ่มพันธมิตรของตระกูลหงฝูและตระกูลหลง กลุ่มของหลิ่วหมิงโอหยางหมิงและเด็กสาวเยาว์วัยคนหนึ่ง และยังมีเกาเหอเหยียนจากตระกูลเกาเหออีกหนึ่งคน หุ่นเชิดสีดำรู้ว่าสตรีหน้าเย็นชาหมายถึงเรื่องอันใดจึงรีบตอบกลับไปอย่างรวดเร็ว เกาเหอเหยียนข้าจำได้ว่าเขาร่วมมือกับอีกตระกูลหนึ่งเพื่อเข้าสู่ห้วงเหวด้านในด้วยกัน เหตุใดจึงเหลือเขาเพียงคนเดียวเล่า สตรีหน้าเย็นชามีแววตาเป็นประกายคล้ายกับค่อนข้างประหลาดใจเล็กน้อย พวกเขาคงรู้เรื่องเจดีย์ห้วงเหวปีศาจหลังจากอยู่ในห้วงเหวปีศาจแล้ว จึงได้รีบรุดตามเข้าไปโดยไม่ยั้งคิด สุดท้ายแล้วจึงพบหายนะสูญเสียอย่างหนักที่ป่าดำแห่งนั้นจนถูกกำจัดไปเกือบหมด ในที่สุดจึงเหลือเพียงเกาเหอเหยียนคนเดียวที่มาถึงบริเวณสุสานได้ หุ่นเชิดสีดำกล่าวด้วยน้ำเสียงราบเรียบ หือโง่เง่า สตรีหน้าเย็นชาเผยรอยยิ้มเย็นชาออกมา ในบรรดาทั้งสี่กลุ่มนี้มีเพียงกลุ่มของตระกูลหลิวและตระกูลหงฝูที่อาจขัดขวางแผนการใหญ่ของนายท่าน ไม่รู้ว่าพวกเขารู้เรื่องภายในเจดีย์ห้วงเหวปีศาจมากน้อยเท่าใด หุ่นเชิดสีดำกล่าวต่อไป สตรีหน้าเย็นชายังคงนิ่งเงียบเพียงส่ายศีรษะเล็กน้อย คล้ายกับไม่เห็นด้วยกับความคิดของหุ่นเชิดสีดำ แต่นางก็ไม่ได้เอ่ยวาจาออกมา หุ่นเชิดสีดำและหุ่นเชิดสีทองสบตากันคราหนึ่ง และยืนนิ่งเงียบอยู่ด้านข้างโดยไม่ได้เอ่ยอันใดออกมาอีก ขณะนี้ทั้งสี่กลุ่มนี้อยู่ที่ใดกันบ้าง และคาดว่าต้องใช้เวลานานเท่าใดจึงจะผ่านสุสานไปได้ หลังจากสตรีหน้าเย็นชาเงียบไปครู่หนึ่งก็เอ่ยถามขึ้นอย่างกระทันหัน โดยรวมแล้วพวกเขาต่างมีวิธีการรับมือกับศพปีศาจในสุสาน ดังนั้นกลุ่มที่เร็วที่สุดคาดว่าอย่างมากที่สุดภายในครึ่งวันก็น่าจะผ่านสุสานไปได้ หุ่นเชิดสีดำเอ่ยตอบอย่างรวดเร็ว เช่นนั้นก็ดีในเมื่อยังมีเวลาอีกเล็กน้อย เช่นนั้นข้าก็จะไปจัดการเรื่องบางอย่างก่อน สตรีหน้าเย็นชาพยักหน้า นายท่านแล้วโอหยางหมิง หุ่นเชิดสีทองเอ่ยถามขึ้น ไม่มีปัญหาก็ให้เขาร่วมเดินทางไปกับหลิ่วหมิงก็ได้ สตรีหน้าเย็นชากล่าวด้วยน้ำเสียงราบเรียบ รับทราบ หุ่นเชิดสีทองพยักหน้าและขานรับคำหนึ่ง ขณะกล่าววาจาสตรีหน้าเย็นชาก็โบกแขนเสื้อคราหนึ่ง แสงสีเขียวขุมหนึ่งพลันโอบล้อมคนทั้งสาม จากนั้นก็กลายเป็นรุ้งยาวสีเขียวสายหนึ่งพุ่งทะยานไปยังผืนดินสีน้ำตาลอ่อนแห่งนั้นอย่างรวดเร็ว ในขณะนี้ ลำแสงห่อเหินสีน้ำเงินดวงหนึ่งกำลังพุ่งทะยานอย่างรวดเร็วอยู่ท่ามกลางหมอกพิษศพปีศาจในบริเวณรอบนอกสุดของห้วงเหวด้านใน ภายในดวงแสงนั้นก็คือผู้เฒ่ากาเหว่า สภาพของผู้เฒ่ากาเหว่าในขณะนี้ดูย่ำแย่อย่างยิ่ง ใบหน้าซีดเผือด เสื้อผ้าบนร่างขาดรุ่งริ่งและยังมองเห็นคราบโลหิตสายหนึ่งอย่างเลือนราง ไม่หลงเหลือท่าทางภูมิฐานสง่างามของผู้ทรงพลังระดับเชี่ยวชาญมหัศจรรย์แม้แต่น้อย ในขณะนี้ผู้เฒ่ากาเหว่ากำลังรู้สึกเสียใจอย่างที่สุด การเดินทางไปยังห้วงเหวด้านในครั้งนี้ไม่เพียงแต่ไม่ได้รับสมบัติล้ำค่าอย่างที่คาดหวังไว้เท่านั้น แต่มนุษย์ปีศาจระดับดาราพยากรณ์ทั้งสี่คนของตระกูลที่ร่วมเดินทางมาด้วย สุดท้ายแล้วต้องมาฝังร่างไว้ในที่นี้ทั้งหมด หนึ่งในนั้นยังเป็นลูกหลานใกล้ชิดของตนเองอีกด้วย เมื่อนึกถึงเรื่องนี้ผู้เฒ่ากาเหว่าก็ขบเคี้ยวเคี้ยวฟัน ราวกับกำลังสาปแช่งอันใดบางอย่าง ไม่รู้ว่าสาปแช่งตัวเองหรือเกาเหอเหยียน ท่ามกลางหมอกพิษโดยรอบ บางครั้งก็มีสัตว์ปีศาจหนึ่งหรือสองตัวบินเข้ามาโจมตีผู้เฒ่ากาเหว่า แต่พวกมันยังไม่ทันได้เข้ามาใกล้ ก็ถูกผู้เฒ่ากาเหว่าปล่อยปราณเย็นเยือกออกมาแช่แข็งจนกลายเป็นก้อนน้ำแข็งและร่วงหล่นลงไปเบื้องล่าง หมอกพิษศพปีศาจโดยรอบในที่สุดก็ค่อยๆเบาบางลงไปทีละน้อย ดูเหมือนใกล้จะหลุดพ้นแล้ว ร่องรอยยินดีสายหนึ่งปรากฏขึ้นบนใบหน้าของผู้เฒ่ากาเหว่า ตอนนี้ยังมีเวลาเหลืออีกครึ่งปีก่อนที่ห้วงเหวปีศาจจะปิดตัวลง หลังจากพักผ่อนฟื้นฟูที่ด้านนอกอีกเล็กน้อย ด้วยความแข็งแกร่งของตนเองย่อมมีโอกาสค้นพบสมบัติล้ำค่าที่หลงเหลืออยู่บางส่วนของเผ่าปีศาจโบราณ เฮอเฮอตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันไม่เคยมีผู้ใดออกจากห้วงเหวด้านในได้หรือ เหลวไหลสิ้นดี เมื่อคิดถึงเรื่องนี้ผู้เฒ่ากาเหว่าก็มีอารมณ์ดีขึ้นมาไม่น้อย แสงสีน้ำเงินบนร่างยิ่งเปล่งประกายเข้มข้นมากขึ้น ความเร็วในการห่อเหินก็เพิ่มขึ้นเล็กน้อย ทันใดนั้นก็มีเรื่องแปลกประหลาดบังเกิดขึ้น หมอกพิษรอบด้านพลันปั่นป่วนขึ้นอย่างกระทันหันราวกับน้ำเดือดก็ไม่ปาน และก่อตัวเป็นวังวนขนาดมหึมากว้างหนึ่งร้อยจ้างวงหนึ่ง พลังดึงดูดมหาศาลที่ไม่อาจอธิบายได้ขุมหนึ่งพุ่งเข้าใส่ผู้เฒ่ากาเหว่า ทำให้ลำแสงห่อเหินของผู้เฒ่ากาเหว่าเบี่ยงเบนทิศทางไปอย่างไม่อาจควบคุมได้ ผู้เฒ่ากาเหว่ามีสีหน้าเปลี่ยนแปลงไปแต่ไม่ได้ตื่นตระหนกมากนัก เขาเคยผ่านบริเวณนี้มาก่อนแล้ว แม้หมอกพิษนี้มีพิษร้ายแรงอย่างยิ่ง แต่สำหรับตัวตนระดับเชี่ยวชาญมหัศจรรย์เช่นผู้เฒ่ากาเหว่าแล้ว ขอเพียงมีความระมัดระวังเพิ่มขึ้นสักหน่อยก็ไม่มีอันตรายแต่อย่างใด สำหรับสัตว์ปีศาจบางส่วนที่อยู่ในหมอกพิษนี้ แน่นอนว่าย่อมไม่น่ากังวลใจแต่อย่างใด ผู้เฒ่ากาเหว่าคำรามเสียงต่ำคำหนึ่ง ประกายแสงสีน้ำเงินบนร่างเปล่งแสงสว่างเจิดจ้า และก่อตัวเป็นรัศมีสีน้ำเงินคุ้มครองทั่วร่าง ขณะเดียวกันผู้เฒ่ากาเหว่าก็พึมพำร่ายเวทสองสามบทออกมา ประกายแสงสว่างวาบขึ้นบนมือ หอกยาวสีน้ำเงินเล่มหนึ่งปรากฏขึ้นมา และพุ่งเข้าใส่หมอกพิษที่หมุนวนอยู่รอบตัวอย่างหักโหม ประกายดาบสีน้ำเงินขนาดมหึมาสายหนึ่งปรากฏขึ้นท่ามกลางสายหมอก ตัดผ่าวังวนพิษโดยรอบออกเป็นสองส่วน พลังดึงดูดของมันพลันหายไปอย่างไร้ร่องรอย จบตอน ขอบคุณทุกกำลังใจที่กดไลค์กดแชร์และกดติดตาม หากมีความคิดเห็นอย่างไรสามารถแจ้งมาได้ แล้วพบกันใหม่ในตอนต่อไป ขอบคุณและสวัสดีค่ะ